ลงไปก่อน เอาประแจ L เนี่ยล็อกอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวอันดับแรก เดี๋ยวเราจะลงไป รื้อชุดนั้นแบ่งเป็น 4 กลุ่ม แล้วแบ่งกันทำโต๊ะหนึ่งเนี่ยใช้โต๊ะละประมาณ 2 คน เดี๋ยวก็ผัดกันทำก็จะแบ่งกันยังไง 4ทางนี้ 2 4
16 คน
16 ก็กลุ่มละ 4 คน เนาะก็ได้โต๊ะละ 2 คนช่วยกัน มันจะมีอุปกรณ์มีอยู่ 2 ชุด อ่ะมาเดี๋ยวลงข้างล่างกัน
เอาชิ้นนี้เลยมั้ย
หวานใจไว้นะเอาตอนไหน
อาจารย์บอกให้ถอดหมดเลยเนี่ย
ก็ถามก็ทุกคนดิ
พี่ลมกุญแจรถอ่ะ เปิดจะเก็บของหน่อย
ถอดเฉพาะ 2 โต๊ะนี้ครับ เดี๋ยวเอาแผ่นนี้ยกหลบออกไปก่อน ยกหลบออกมาทางนี้ก่อนก็ได้
โต๊ะไหน
โต๊ะ
ตั้งนี่แหละ เอาต้องถอดกัน ถอดแจ็ค MP4
มันต้องกดใช่ไหมพี่
กดเลยครับ
แรงเปล่าเอ
ต้องกดแรงๆหน่อย
ชื่อหมด
<laughs> ไป พิงไว้ต้นไม้กันมั้ง
นี่คือแผ่นอะไรวะโพลีใช่ไหมโพลี
โพลี่ครับโพลี่ โพลี่ ซันเดย์ ลวดเอ้ย ถอดแผงนะครับถอดแผง 20แผง330 วัตต์นะครับ
ไม่ต้อง
45.1 โวลต์นะโวลต์ลอย 9.4 ตีไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ ก็เล่นแอมป์ อันนี้ชุด
นี่ไงกำลังถอดอยู่พอแล้วใช้มือหมุนแล้ว
หกเหลี่ยมเบอร์อะไรนะพี่อาจารย์บอก
เบอร์6
เบอร์6นะครับ6 มิล
ไม่ต้องหลุดได้มั้งเขาบอก
เอาหมู
ใช่ไหม
เอามุมนู้นหมูเอามุมนู้น
ยกก่อนนี่เหรอ
นี่
ประกอบใหม่
N cam เนาะ
มันได้แล้วครับ มันเนี้ยมันหลบได้แล้วผมบอกว่าเวลาประกอบ
ครับต่อ
ถอดไม่จำเป็นต้อง ถอดจนหลุด ที่ต้องไขไอ้มิด
ก็ต้องมีดินด้วย
อ้าวเฮ้ยชิบหายหลุดเลยนี่ไงเนี่ย
อ๋อขัน เลยขัน
อ้าวเนี่ยปัญหา
ปัญหา ไหลเลย
เนี่ยปัญหา
แต่บอกอย่าให้หลุด
เอาแล้วไง
ตัวนี้มันต้องเอียงตัวนี้มันต้องเอียงออกอยู่แล้วเนี่ย
คนแรก
ประสบการณ์จริงไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ดูไม่ติดด้วย
ลองดู
ไม่เป็นไรมันอยู่ตรงนี้
เห็นอยู่เห็นอยู่
อืม
ไม่เกี่ยว
ยังไงยังไงมันต้องเอาแผ่นออกอยู่แล้ว
โอเคครับ
จัดไป
พอแล้วเอ แล้วก็ดึงถอย
ใช่
เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อน
ตัวนี้ยังไม่ถอดเลย ถอดลงนู้นเลย
อ๋อ NC4 ยังไม่ถอด
เบรกเกอร์ยัง
ไม่ละลายไม่ละ
แล้ว
ต้องดูไฟฟ้าก่อนเดี๋ยวมันช็อตเรา
อ๋อ อ่า มีตัวกดมีตัวกด
อ๋อไม่น่าใช้มือกดให้ทำไมมันไม่ออก
บางทีก็ไม่ใช่ว่าจะออกง่ายนะ <laughs> มันกดอยู่นานแล้วมันแข็ง
ใช่ไม่
อ๋อต้องมีเครื่องมือถอดด้วยนะ
อ่า
อ๋อเป็นเดือย
บางทีก็
ใช่ ถอดออกอย่างนั้นเลยครับ
กดสลัก
อืม
ตัวนี้มันจะเป็นตัวถอดหัว MC4 มันจะเป็นตัวสลักบีบ
อืม
อ๋อตัวบีบ
ตัวนี้ออก
อืม
คราวนี้
แต่
อันนี้
แต่ไม่ออกก็ต้องเช็ดแรมอยู่
ถอดออกแล้วก็ยกออกได้เลย
อุ้ยเมื่อกี้ยังไม่รู้เลยมันอนุกรมอะไรกันเปล่า
ฝั่งนู้นยังไม่ออก
นี่ครับ
<laughs> อ๋อ
ยัง
อ่า
เมื่อกี้กุญแจเราไปไหน
ไอ้ตัวเอ็น
ไอ้ตัวนั้นน่ะกดยังอ่ะ
ปลดแล้วแต่ว่าปลดไม่พอมั้ง
เอาออกเลย
ต้องคลายกันอีก
นี่ไงหลุดแล้ว
อืม
เรื่องรื้อไม่ยาก
อ่ะ
เอาวางก่อนเลย
หมูยกไป
เสียบเข้าไปได้ไหมครับ
เฮ้ยผมจะเอาที่ใส่ก่อนแป๊บไง
อืม
ได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยกออกก่อนดิ
ยกออกก่อนให้ใส่ทีหลัง
เอาไปไว้ไหน
เดี๋ยวติดหลักติดหลัก
วางพื้นก็ได้ครับ
อ๋อหลักไม่ออก
แต่ว่าต้องเบา
กาวนะครับ
เอ
คุณรู้มีตัวสอบ
อ่า
นี่มันจะมี
เขียวใส่กาว
แล้วก็อันนี้ยกแผงลงวางทางนี้สองแผ่นของทางนั้นสองแผ่น
หน่อยเดียวก็พอแล้ว
แล้วก็ถอด
อ้าว
ไอ้ตัวนั้นออก
ออกอย่างนี้ยังไม่ขาย
ยังไม่ได้ขายเลย
ตรงเรื่องไหน
หกเหลี่ยมอยู่ไหนเอ่ย
หกเหลี่ยมเมื่อกี้ใครถือไว้
จำมาเมื่อกี้ที่คันละ ก็บอกให้เกียงเข้าได้ใช่ไหม
ยกทั้งขาเลยอย่างนี้
<laughs> ยกลังคา
รู้
นี่ราง
นี่เอ็นแคม นี่อะไรนะ
กาว
เออจริงๆเนี่ย
แคม
ไข่นิดเดียวยังเข้าได้
อ๋อ
เอาลงทางนี้ก่อนแล้วก็คลายตัวนี้ออก
รถออกอีกไหม
เอาคลายเพื่อเอารางออก
นี่ไงถ้าเราไปดัดแปลงใช้
ถอดรางถอดรางด้วย
ยึดเหล็กยึดเหล็ก
หกเหลี่ยมขอคืนหกเหลี่ยมด้วย
ใคร
เกอร์ DC
ของกลุ่มนี้อยู่นี่
นี่ไงเขาเรียกอะไรขาตั้งใช่ป่ะ
ไหนใครมีระดับน้ำไหม
โอ้โหอาจารย์
มีครับแต่ไม่ได้เตรียมมาหรอกครับ
<laughs> โอ้โหอาจารย์
อาจารย์ไม่บอก
<laughs> ไม่ได้พกมาอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยืมกัน
<laughs> ที่ศูนย์น่าจะมีนะอาจารย์
ระวังเตะกาวนะครับ เลือดได้เลย
เอารูดเอาเลย
รูดเอา โทษนะครับ อ๋อโอเคเอา
อืม
ปลดสายกาวทางนั้นออกด้วยนี่ปลดสายกาวนี่ออกด้วย
อืมใช่ครับ ต้องล็อก
เอาไว้ตรงนี้
นี่สายเบอร์ 10แล้วเหรอ
ใช่ครับสายเบอร์ 10
นี่มันหลวมอยู่
อืมมีฝาประดับไปด้วย
ของกลุ่มนี้
เลื่อนออกมาชนไหม อืม
เนี่ยหลุดไปเลย เนี่ยตะแคงถูกมุมมันก็หลุดนะ
อืม เลื่อนปรับระดับได้
โอเค วิธีการแรกเนาะ เดี๋ยวคลายตัวนี้ออกให้หน่อยครับ
เก้า
ถอดครับถอด
เมื่อมันหลวมแล้วหลวมแล้ว
หลวมแน่เหรอ
ออกหมดแล้วออกหมดแล้วสอดไว้เฉย
โอ้โหแน่นเปี้ย
อยู่ที่วันที่ชงอยู่ หกเหลี่ยม
แบบนี้ปั๊บ ดูให้เกลี้ยง
นี่นะครับ วิธีการก็คือเวลาเรายืนเนี่ยตัว L เนี่ยสังเกตว่ามันเป็นเท้าเราจะเอาเท้ามันยันกับ โครงเหล็กไว้ถ้าหลังคามันเอียงลงไปแนวนี้เราจะเอาตัว L เนี่ยมันยันไว้อย่างนี้คือเราจะไม่ตั้งมันขึ้นอย่างนี้
คืออย่างนี้ไม่ได้ ผิดหลัก
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะการรับน้ำหนักเนี่ยถ้าเกิดว่าแผ่นมันไหลลงไปเนี่ยเราติดแผงใส่เข้าตรงนี้ถ้าเรา
มันไม่หนีบ
มันไม่หนีบมันเท้าเนี่ยมันไม่ดันตามหลักโครงสร้างมันจะไม่แข็ง
อืมต้องดันท่านี้
ต้องให้เท้าเนี่ยมันยันไปลงทางเอียง เสร็จแล้ว
แล้วระยะนี้อาจารย์
หน้า ใช่ครับหน้าของรางเนี่ยมันจะมีสองลักษณะ ลักษณะบนนี้คือจะเอาเสียบตัว end clamp กับ mid clamp ส่วนตัวนี้จะเอาเสียบกับตัว L feed เราก็จะเอา
ฟีด
มันตั้งวัดระดับมันให้ได้กึ่งกลางเสร็จแล้วเราก็จะเอามัน คลายตัวนี้ออกให้เหมือนใกล้จะสุด แล้วเราก็จะเวลาใส่เนี่ยเราจะเอียงมันเข้าไปก่อน ก็ปลดมันเข้าไป
เอาพี่ทำเลย
นี้ แล้วก็ล็อกมันไว้นิดนึงเพื่อให้มันอยู่
เออ
อีกข้างหนึ่งก็ขยับมันเข้าไป
ไม่เข้าพี่
ยังไม่ล็อก
คลายหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวโอ้ยมันแน่น
ยัง
เอาตัว
ไป
L ที่ปลายมาหมุนเอาก็ได้ครับ
คลายอีก
มันจำเป็นต้องพร้อมกันไหมครับ
ไม่พร้อมครับใส่ทีละข้าง
โอเค
แต่ว่าอย่าเพิ่งล็อกข้างใดข้างหนึ่งแน่นเพราะว่าเราจะมีปรับตั้งระดับ
อาจจะพร้อม
อันดับต่อมาพอเราใส่มันเริ่มอยู่แล้วเราดึงมันขึ้นมาสุดก่อน
ต้องคลายหน่อย
อันนี้ต้องคลายหน่อยคลาย โอเคประมาณนี้เราดึงมันขึ้นมาสุดก่อน อ่ะทางนี้
แหวนมันขัด
โอเค แหวนมันขัด
แหวนมันขัดเข้าไปในรูครับ
ก็แก๊กขึ้นมา
ขัดเข้าไปในรู
มีตัวหมู
นี่แหละไอ้แหวนตัวแรก
แหวน
มันตะแคง
งั้นก็ถอดมันออกมาก่อน
ตัวใหม่ แหวนมันเล็กไปครับเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็ก
แหวนนี่ใช่แหวนนี้มันเล็กไป อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง มันจะต้องหันข้างนี้
โอเค
ข้างนี้
ประสบการณ์
โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่มันเข้าไป เนาะ เสร็จแล้วก็ดึงมันขึ้นให้สุดก่อน
ยกให้สุดนะ
แล้วก็ล็อกมันไว้พอให้มันขยับได้ พอประมาณนี้ เนาะ โอเค
ไม่
เอาพอนิดหน่อย
แหวนมันเจ้าปัญหา
ทีนี้
ถอยเข้าไปอีก เข้าไปอีกมันอยู่
คราวนี้เราก็จะเอาระดับน้ำมาตั้ง
แต่นี้ยังไม่ได้กลางนะต้องกลาง
ยังไม่ได้กลางใช่ เราก็ต้องให้มันอยู่ได้ตรงกลาง
ต้องเล็งทุกอย่างเลยครับ
เล็งทุกอย่าง เพราะตอนสอบเนี่ยเขาก็จะให้เล็งทุกอย่างให้มันได้กลางอย่างเงี้ย พอสมมุติมันอยู่ได้ระดับ เราก็มาดูสองข้างว่า มันได้กึ่งกลางไหม
ก็ตารางเมตรวัด
ตลับเมตรวัดใช่ มีตลับเมตรไหม ขอตลับเมตรด้วยครับ
ยกมาทั้งกระเป๋าเลย
จานน็อตแม่งจานน็อตเอาไปหมดเลย
ดีนะเรามีช่างตัวจริงมา
อาจารย์มันสูงต่ำนิดหน่อยไม่ได้เหรอครับ
สูงต่ำนิดหน่อยก็ได้ครับ แต่ว่าโดยมากเนี่ย
จะบิด
ดึงให้มันสุดก่อน
แผ่น
แล้วมันจะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าหลังคาบางบ้านเนี่ยมันต่ำมันสูงเนี่ย เราสามารถตบข้างใดข้างหนึ่งลงให้มันได้ระดับ พอมันตั้งมันได้ระดับเนี่ย มันจะดูตอนพอมันเสร็จเนี่ยมันจะดูเท่ากันทั้งหมด
มันจะดูสวย
มันจะดูสวย
เพราะจริงๆถ้าเป็นผมเอาทีเดียว พออยู่เสร็จผมเอาตาเล็ง สุดเลยเราจะเห็นเลยสูงต่ำแล้วเรามาปรับมันไม่ได้
มันไม่เสมอไป
เวลาน้ำหนักอะ
ใช่พอน้ำหนักพอ
น้ำหนักไม่กดอะครับ
มันจะไม่เสมอ
ช่างหลังคามาก
ระวังแผ่นน้ำหนักมันจะเสียทรงอะ
อันนั้นฮะอันนี้55เอวัดเลย
คือผมทำเฟอร์นิเจอร์ไงผมก็ใช้วิธีเล็งไม้เอา
นี่49ก็ตบ
ใช่มันจะได้ใกล้เคียง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย วัดแล้วมันก็จะดีกว่า พอมันได้
ไปเล็ง
พอมันได้
ตาเราเล็งเราจะเห็นเลยนะ
50 50.5
เราจะเห็นเลย
51
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดู
อันนี้คือความสามารถเฉพาะตัว
ใช่
นี่57เลย
จริงๆเวลาเขาใส่
ต้องได้50เอา50
ผมไปเจอของ
เมื่อกี้51ใช่ป่ะก็ประมาณ
ของ SCG อ่ะ
49เนี่ย
มันใช้กล้องเล็งเลยนะ
อ๋อกล้องจับระดับเลยนะ
นี่57ครับ
ข้าง50พอดี
อันนี้51
อันนี้51
เลเซอร์หมุนเลยนะ
ผีไม่ไหวตัวทัน
วัดจากกึ่งกลางไปถึงปลาย
ประมาณ55
มันจะใกล้เคียงผิดพลาดได้ประมาณ
ทางนู้นมัน
เซนหนึ่ง
ไม่ไปดันไม่ไป ลองดูครับ
โอเคคราวนี้ก็ดูระดับถ้ามันได้แล้วก็ล็อกได้เลย
55ไหมประมาณ
52 จุด53
ประมาณ2 เซนครึ่ง ไอ้เซนเดียว
ไอ้นี่มันยาวเท่าไหร่
55 52
4 เมตร 20อันนี้พอมันตัดครึ่งก็2 เมตร 10
เซนครึ่ง ขยับไปเซนครึ่ง
10
คือ ระยะเนี่ย ให้มันเหลื่อมผิดพลาดกันได้อย่างละข้างเนี่ยถ้าให้มันสวยงามมันจะไม่เกินประมาณข้างละเซน error ได้ประมาณข้างละเซน
เพราะว่านี่มันหนีด้วยตรงกลาง
54แล้วก็
โอเคงั้นนี้ก็ล็อกได้เลยเสร็จแล้วก็อันข้างล่างก็ทำเหมือนกันแบบนี้
ไม่ได้ล็อกไม่ได้
ตบลงได้
อาจจะตบข้างไหนลงสักข้างหนึ่งคลาย
ทางนี้ลงครับข้างนี้ลง
ข้างนี้น่าจะลง
เดี๋ยวเดินมาล็อกแล้ว ต้องบีบมันลุกก่อนไหม
ใช่
ล็อกข้างหนึ่งก่อน
เนี่ยยกได้ครับยกมันขึ้นมา
ไม่รู้ตัวอันนี้ต้องลงครับ
อันนี้ต้องลงเพราะว่ามันสูงขึ้น
ก่อนนะตรงนี้ต้องลงพี่กับพุทธถูก
ไหน
โอ้อันนี้ต้องขึ้นอันนี้ต้องขึ้น
ลง
ครับต้องลงครับ
หน่อยหน่อย
หน่อยหนึ่ง
โอเค
เอาเว้ยเอาไงวะขึ้นกับลงสองอย่าง
ลองเลยไม่เป็นไร แต่ว่ามีคนตอบไม่ผ่านมีไหม
มีไอตัวไอเล็งเนี่ยแหละเล็งไปเล็งมาเล็งไปเล็งมาเนี่ยแหละมันที่มันจะนาน แล้วก็ล็อกให้แน่น โอเคแล้วก็เอาขาล่างทำเหมือนขาบน
ขาล่างเหมือนกัน
ใช่
เล่นเลย
เล่นเลย
โทษครับ
พี่น้องระวังหัว
เดี๋ยวนะ หัวไหนลง ตรงหัวนี้
คิดผิดใส่เสื้อตัวนี้หนาปักเลย
อีกครั้งครับ
กะว่าอยู่ในห้องแอร์ห้องเสื้อหนา
วันนี้ผมก็เปลี่ยนมาวันเย็นเจี๊ยบเลย
วันนี้หนาปักเลยร้อนระเบิดเลย
วันนี้มันออกข้างนอกไงไม่ได้อยู่
ก็คิดว่า2 วันแรก2 วันแรกใช่ก็คิดพรุ่งนี้ก็2 วันแรก
เร็วไปดี
ระดับน้ำกับ
คิดผิดกูสาวเสื้อหนามาใส่กันแอร์เลยตอนนี้กูร้อนตับแลบเลยนะแม่ง อ้าวพี่ไม่เอา
ระดับน้ำ
ตั้งระยะก่อนก็ได้ ตลับเมตรไม่มีชุดเดียวอีกเวรกรรม
มีอย่างนั้นหนึ่ง
เวรกรรม
มีอย่างนั้นหนึ่ง เมื่อกี้มันเท่าไหร่5
14
ดาม
ระดับ
เอานั้นมาดามดูก็รู้แล้ว ตลับเมตรกว่าจะมาก็อีกนานดามเลย
เห็นข้างแล้วเอาผมจับไปให้ครับ
เออดามเลย
โอ้ยมันจะตรงแล้วพี่วัดนี่ดีกว่า
นี่ไง
ระยะนี้วัด
อ๋อ
ก็ตั้งระดับเหมือนกันนะครับ
แน่นเว้ยแน่นแน่นแน่น
มันเป็นเรื่องแหวนนะมันจมข้างนะ
ใช่แหวนในเนี่ยมันต้องบาน
แหวน มันต้องโตกว่านี้
ได้ไหมสี
ต้องเป๊ะขนาดนี้เลยปูกระเบื้องนี้เป๊ะขนาดนี้เลยเนี่ย
เราวิชาการที่มันก็ได้นี้แหละ
อย่าไปทางไหนอ่ะ
ไม่ตบก็ไม่
แต่
ข้างในนี่เหรอ
เป็นจริงมันก็ไม่แล้วแต่พี่
น้ำถอยยัง
ได้ไหม
ระดับน้ำดูนะครับ
ยกตรงนี้ตรงนี้ลงครับ
ตอนเวลางานติดตั้งจริงอ่ะ
ทางนู้นลง
คอยยืนเล็ง
ไหนก็ได้
ที่เหลือก็
เอานะ
ปรับ
ปักเต้าแล้วนะ
ตั้งกลางก็ล็อกซ้ายขวา
เดี๋ยวยังไม่ตรง
ล็อกเลยครับ
ผมล็อกตรงนี้ไปแล้ว
สองข้างเท่ากันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ลงโอเค
โอเค
สองข้างเท่ากันแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
วัดฝั่งเดียว
นิดหน่อยได้
อ่ะคืนเขาระดับน้
อาจารย์แล้วระยะนี้นะครับกำหนดไหม
ระยะนี้โดยมากส่วนใหญ่เนี่ย
ตรงกลาง
ตัวรางเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงประมาณ
ของแผ่นกี่เซนนะฮะส่วนมาก
ตรงกลางเพื่อการรับแรงมากสุดคือไม่เกินแผ่นเนี่ยมันจะประมาณ 2 เมตร เพราะฉะนั้นมาถึงรางเนี่ยประมาณ 50 ตรงนี้ประมาณ 50
ก็แบ่งสี่ส่วน
ก็แบ่ง 3 ส่วน
3 ส่วน
3 ส่วน
50 50
2 เมตรมันต้อง50 50ตรงกลางเมตรหนึ่ง
ใช่
ก็เท่ากับสี่ส่วน
ำนี่ช่างเฟอร์นิเจอร์
อ่ะ
ยอมเขา
ก็ประมาณนั้น
50 50 50
50
แล้วก็
ก็ได้
ยอมเขายอมเขา
นั้น
โอเคงั้นเรายก
ทีนี้พอโอเคแล้วเราก็ยกแผ่นขึ้น
ต่อ
เนื่องจากตัวนี้ไอทางสายที่เราลงเนี่ยมันอยู่ที่หัว
ครับ
เราจะเอาข้างหลังที่มันเนี่ยมาไว้ข้างบน
หัว ไว้ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังสายระวังสาย
ได้
สาย
ไว้ตรงกลางเลยกลางแผ่น
เฮ้ยเราจะเอาสองแผ่นไม่ใช่เหรอ
เอาสองแผ่นโอเค
แผ่น
แล้ว
แผ่น
แล้วองศาไม่มีตัววัดเหรออาจารย์
องศาเดี๋ยวเราเอาไอ้ Google น่ะที่มันเป็นแมปอ่ะ
อ๋อ
เอามาทาบมันจะได้ประมาณ 15 ถึงไม่เกิน 20 องศา
ข้างล่างเหลือไหมครับไม่
เดี๋ยวอาจารย์สอนด้วยอาจารย์
ลงล่างหน่อยไหม แผ่นลงล่างหน่อยป่ะ ยกลงล่างหน่อยไหมได้ยัง
โอเคใกล้เคียงใกล้เคียง
นี่เขามี
ช่องที่สาม
อ๋อมี angle
angle ของดาวเทียมนี่หว่า
ใช้ได้ครับ
อันนี้20เฮ้ย10กว่า
อันนี้ต้องลงอีกนิดนึงมั้ง
ต้องลงมาอีกนิดนึงเนี่ยประมาณประมาณเส้น
โอเคใกล้เคียง
อ่ะลองวางดูซิแล้วก็เนี่ยมันจะมี
เส้นโอเค
มันจะมีถ้าในแอป
อาจารย์
แอปเราที่เป็นแผนที่อะเนาะ
ทันสมัยทันสมัย
อย่างเช่น Google Map ไหนหนอ
เราดูอาจารย์แป๊บนึงนะฮะ
หาก่อน
ยุคนี้ต้องใช้เทคโนโลยี
มันจะเป็นไอ แอปที่เป็นแผนที่ ถ้าเราเลื่อนไปอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นองศา เราสามารถเอามันวางบนนี้
อาจารย์
ใช่ไอ้ตัวนี้
นี่เท่าไหร่12
โอ้มันไม่ค่อยสว่างเลย
มันไม่ค่อยสว่างใช่ไหม
เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นอาจารย์
เนี่ย
อาจารย์เพิ่มความเข้มได้ไหมอาจารย์
นี่สุดแล้วครับ
สุดเลย
ใช่ นี่สุดแล้ว
มันทำล็อกดาวน์
เนี่ย
อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่15เลยนะ อ๋อวางท่านี้เลยนะครับ
ใช่ใช่
บนนู้นครับ
ไม่ต้องใช้ angle ก็ได้นะครับมีโทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์บางคนมันจะมีแอป ที่
4
อันนี้คลายก่อนครับ คลายไปให้มันสุดๆ
ตรงไหนอาจารย์ตรงไหน ไปที่
เข็มทิศ
ยกแผ่นที่สอง
เข็มทิศของเครื่องเรา
เข็มทิศแล้วก็เลื่อนไปอีกข้างหนึ่งใช่ไหมฮะ
โปรแกรมเข็มทิศครับ
เครื่องไหนชัดๆบ้างขอดูบ้าง
มีไหมโปรแกรมเข็มทิศ
ไม่มีต้องโหลด
ถ้าไม่มีต้องโหลดมา เดี๋ยวนะ ต้องเข้าแอป แล้วเลือกเข็มทิศ
ผมว่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า15 โล
ได้ไหม
ได้13
นี่วางอย่างนี้เลย
วางท่านอนเลย
13ครับ
13ถ้า13ก็แสดงว่ามันต้อง ดันข้างล่างลงไอ้ขาที่เราวางเนี่ยต้องดันลงไปอีก
อ๋อขานี้ครับ
ใช่ขาที่ตอนแรกอ่ะไอ้ L มันยืนอยู่สูงใช่ไหมถ้าเราอยากให้มันได้15เราต้องโดดลงเราต้องเอาขาเนี่ยมันลงมาอีก
เอาออกมาก่อนก็ได้นี่แล้วก็หมุนออกอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเกาะมั้ง
ไหนก็ได้ใช่ไหม
ตัวข้างไหนใช่
ใช่
ครับกลางครับ
ตัวกลางถูกแล้วครับ
ทำไม
ที่ถ่ายมันให้มันลอยขึ้นมาหน่อยครับ
ลอยจะหลุดแล้วเนี่ย ตัวล่างจะหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรเอาหนีบไว้ก่อน
ตัวล่างจะหลุดแล้ว
เนี่ยเอาออกเนี่ยออกเนี่ย
ยัง
แล้วมันใกล้หลุด
ไอ้นั่นอยู่ข้างในเนี่ยมันจะประมาณขนาดนี้
น็อตเม็ดเดียวมันค่อยลื่น
มันต้องสอง
มี angle ก็ได้ ไม่มี angle ก็ใช้โทรศัพท์ เพราะส่วนมากจะมีโทรศัพท์ทุกคนอยู่แล้ว
นี่
ต้องถามอาจารย์เดี๋ยวนะ
เกลียวมันน่าจะพอดี
อาจารย์เลื่อนตัวไหนครับอาจารย์ตัวนี้
เลื่อนซ้ายไปขวา นี่ไง
อ๋ออยู่นี่ เลื่อนไปอีกตัวหนึ่งจะมี
ไว้อย่างนี้
แล้วก็วางไปหรือเปล่า
ใช่วางเลยครับ วางนี่เลยเนี่ยและ วางท่านี้เลยครับ
เอาไม้ระดับวัดให้มันได้เสมอกัน
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมันจะมืด
จะจับองศามาจะได้ปลดข้างล่างให้มันเด้งขึ้นเด้งลง เอาไง
เอาไงเอาทีมนี้เอาไงจะปลดจะปรับองศาก่อนเปล่า
จะได้
ปรับ
ขาล่าง
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้อยู่
เอาไอ้นั่นมาให้ผม
เหลี่ยม
ไม่ใช่
แผ่นนึง
15
อ๋อล็อกได้เลยครับล็อกกลางได้เลย
ไม่จะ
15แล้วนะ
ไม่ต้องนะครับ
ไม่ใช่ไอ้ที่เอียงเนี่ย15องศาเหรอ
อันนี้มัน13อยู่
มันคนละขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ชุดเนี้ยมัน15หมดหรือยัง
ที่ใส่ไป
นี่ไงนี่ไงมือถือของใครอ่ะ
13อยู่
เมื่อกี้วัดฝั่งนู้นไปแล้วไง
นี่13อยู่
นั่นน่ะ
13
มือถือ13ก็ดันนี่ลงไงจะได้เข้า15
คอมพาส
ครับผมลบ
ผมทิศ
ไม่ให้เราเอาเจ๊เอาเจ๊เอาหกเหลี่ยมมาเราจะเอาเจ๊
ถ้าจะสู้ก็เอา
อันนี้หยดครับ
แล้ว
ฝั่งนู้นเฮ้ยใครไม่มาลงกับผมด้วยเนี่ยฝั่งเนี้ยใครไปไหน
ใช่เพราะว่า
มือเอ้ย
ฝั่งนี้ยัง13
กล้องมันโด่มา
ไม่สองฝั่งไม่เท่ากันต้องปรับฝั่งนู้นด้วย
อ้าวไปพี่ไปปรับของนู้น
แผ่นนี้ไหน
อะไร
14
14ครับ
14
หน่อยนิดนึง
กลับมา13แล้ว
อยู่ในเครื่องอยู่แล้วครับ
มือมันสั้น
อ๋อเมื่อกี้มีใครโหลด
แอปเข็มทิศในเครื่องมือ
เมื่อกี้ใครโหลดแอปเข็มทิศมา
ไม่เป็นไร
14แล้วด้านบน
4 5
ข้างล่างหมดเกลียวแล้วด้านบน
เออ
เอ๊ะทำไม Android มันน่าจะมีนะ
ผมล็อกก่อนนะ
อ่ะ
หมูเอาค้อนทุบมันลงเลย
เดี๋ยวนะไอเนี้ยแล้วมันก็ไม่
อ่ะทิศทางอาจารย์
งั้นก็ลองโหลดเข็มทิศอันใหม่
อาจารย์แล้วทิศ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 
ทิศ
ลอยแล้วสิ
อาจารย์มันถ่ายนะครับเดี๋ยวจะต้องบอกยังในคลิปเดี๋ยวเขาบอกไอ้ก้มได้แล้วก้มเงยได้แล้ว
นี่ทิศ
ทิศ180องศาเนาะ
ร้อยประมาณ 77
นี่ได้15แล้วเนี่ยหมู
นิดนึงอีก 2 องศา
ไม่ได้
ลงข้างนี้ลงเลย
ทิศตอนเนี้ยมันเอียงไปทางมุมนู้น
คืออย่างนี้ถ้าจะได้องศาเนี่ยต้องทำองศาก่อน
ตั้งแต่แรก
ใช่ถึงจะมาจัด
จะให้ระนาบแบบกระจกนี่ยาก
แดดมันสะท้อนนะ
ใช่แดดมันสะท้อน
เดี๋ยวสะท้อนนะครับ
เดี๋ยวนะ
พูดง่ายหันไปทางทิศใต้นะครับ
หันไปทางทิศใต้ นี่แหละ
ของเขา15
ประมาณ100
ไปแล้วเนี่ยเรา
ไม่ใช่วัดขอบอย่าเกินอันนี้ดิเกิน
นี่ใต้นี่เหนือ
นี่เหนือนี่ใต้
ข้างบนเหนือนะครับล่างใต้นะครับ
ไม่วัดนี้มันเป็นสองแผ่นไงยังไม่ตรงวัดละแผ่นครับ
ลงไหม
ก็เอาอันนี้ตรง
ไหนแล้วฝั่งนั้นได้ยัง
ต้องยกข้างนี้ขึ้นแล้วไปปรับขาบน
ปรับขาบนขึ้นเพราะตรงนี้สุดแล้ว
ขึ้นเยอะด้วยนะเนี่ยขึ้นตั้งเซนเป็นเซนเลยนะเนี่ย
บวกลบไม่เกิน1องศา
ขึ้นเป็นเซนเลยนะ
ปล่อย
อ่ะดูระยะ
องศาละ
ล็อกยัง
อ่ะระยะเอา
ไม่ได้
ระยะ
ตรงนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาองศาขึ้นให้ได้10
นี่ประมาณเมตร
โอเคนะ
เมตร1เซนเนาะ
พี่ใครมา
ก็น่าจะจับกลางมากกว่ามั้งกลางระหว่าง1เมตรนะครับ
ตอนนี้ปัญหาคือแผ่นไหวไม่เท่ากันแล้ว
แล้วก็หัวที่อาจารย์บอกประมาณ50เซนนะครับ
เดี๋ยวเราเอาแผ่นนี้ให้ได้แล้ว
อันนี้รับลำดับ50เซน
มีประแจ
ประมาณฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็50 เซน
เคยมี15
ตัวนี้ความกว้าง
นี่
นะครับ
อยู่15นะ
ตัวนี้ตีไว้ 99 99.2
ของเขาเป็นประเภท360
ความยาวแผ่น330 วัตต์นะ
ก็ไม่ได้อยู่
โอเคไปจับแผ่นนั้นให้เท่าแผ่นนี้เลย
95.6 หรือจุด7นะครับ เซนติเมตร
เดี๋ยวผมเอาของผมมั่งเว้ยโหลดมั่งเว้ย
ได้แล้วพอได้นะ
ไม่เดี๋ยวเอาองศาให้ได้15ก่อนพี่ไปตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปรับสูงต่ำ
ไม่ใช่เข้าเพโตเหรอ
พี่ต้องโหลดมาถ้าพี่ไม่มีใคร
เอาไอ้นี่มันเลื่อนนะแผ่นเลื่อนนะ
เดี๋ยวดันเอาองศาให้ได้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวดันใจเย็น
ต้องวางนี้พี่
ใช่มันจะมีตัวล็อกตัวหนีบตัวหนึ่ง
สองแผ่นนะครับ
มันได้เท่านี้ครับเพราะว่าวันนี้เท่าที่ถ้าลงอยู่ในตำแหน่งพื้นดินเนี่ยมันไม่ได้หนาว
ตกลงมันยังไงเนี่ยไม่แน่นหรือว่า
มันจะเหลี่ยมกันหน่อยนึง
ไม่ได้
15เปล่า
อ๋อของผมไปแข่ง
พี่โยงไปเอามาจากไหน Play Store เหรอ
ไม่รู้ของพี่มันในเครื่องมีไหมล่ะในเครื่องพี่
ในเครื่องสามารถจะมีอยู่แล้ว
ไม่มีดิพี่
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดู
กาว
มันจะหลบซ่อนอยู่ใน
แล้วเราก็ค่อยไปวางโวลต์ให้มันตรงกับ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ชุดเครื่อง
ตัวนี้เราก็จะต่อไปสายลงไปข้างล่าง
ไม่ใช่
นี่คือ
เป๋าตังค์
สรุป
มาแล้วมิเตอร์มาแล้วเฮ้ยออกจากเป๋าตังค์
เตอร์มาวัด
ปวดฉี่แล้วกู
ได้กี่โวลต์